I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
อุ้ย react นี้น่ากลัว
ใครมันน่ากลัวอีกนะน่ากลัว
ไม่ <laughs> เออเธอโคตรเก่งอะถ้าเธอละลายพฤติกรรมให้ฉันรู้สึกแบบเบาใจใช่ปะเออจะเป็นการ react หนังรอบนี้เป็นหนังละเป็นตัวอย่างหนังเรื่องพี่นาคภาคที่ห้าภาคที่ห้าซึ่งแชมป์มามีโอกาสไปวันที่เขาแห่แถลงข่าวเปิดตัวแล้วเราดูแบบไม่ได้ตั้งใจเขาเรียกว่าดูแบบแวบๆอะแต่วันนี้เราจะมาตั้งใจดูพร้อมกับลุงละกลัวเดี๋ยวยิ่งดูตอนกลางคืนด้วย
มันไม่ดูปะล่ะ
ดู <laughs> ไปดูกันเลยจ้ะ
หยุดหยุดหยุดทำพี่ผมได้แล้ว พี่มึง มีแค่กู
อะไรอ่ะ
อีพี่นาคแต่ละรอบเนี่ยกูว่ากูไหวแต่อีรอบนี้กูเอาไม่อยู่จริงๆ
พวกเราทำอะไรให้มันเหรอครับมันถึงจะฆ่าพวกเราทุกคนขนาดนี้เนี่ย
สวย
เพราะพวกพี่เป็นเพื่อนผม
นี่น่ากลัวมึงไปเล่นอ่ะเดี๋ยวบอก
เนนเนนพอจะมีคาถาหรือแบบอะไรที่มันไล่ผีได้ไหมคะมีไหม
เนนไม่มีหรอก
น้ำพี่เมีย
แต่น่าจะมีอยู่คนนึงสามารถช่วยพวกโยมพี่ได้
ธรรมชาติธรรมชาติดาว TikTok อ่ะ
เชื่อได้จริงนะ
ดูยังไงก็มิดอีเนี่ย
นนน
ไอ้ดำเคลียร์พื้นที่
แต่ก็เหมาะนะเรื่องเหมาะเป็นหมอผีอ่ะ
นี่คือทางที่จะพาไปสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีตำนานสิ่งลี้ลับอาศัยอยู่แบรี่กูขอโทษกูขอโทษแล้วพวกน้องเป็นอะไรกับไอ้ชั่วนั่น
พี่
มันเป็นเรื่องระหว่างพี่กับน้องคนอื่นไม่เกี่ยว
โอ้น้องปิติ
ที่ทุกคนมาช่วยมึงอะ
ที่เราไม่หัวเมื่อกี้
เป็นพี่น้องหรอก
โตเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
ครั้งนี้พวกเราจะไม่หนีอีกแล้วจากเหยื่อเราจะกลายเป็นผู้ล่าแทน
กูจะฆ่าทุกคนที่มึงรัก
เฮ้ยน่ากลัวมึง
เเฮ้ยเลือดเลือดเลือดที่หน้ากูมาเนี่ยเลือดมาจากหน้ากูเปล่า
มีนมีนมีน
เลือดกู
พูดไปเรื่อยกูควรตายดอก
โหสามมินาเลยนะ
โอมนี้
เป็นไงให้พูดก่อน
อันนี้ไม่คิดว่าจะน่ากลัวขนาดนี้
อืม
อันนี้กลัวจริงมันเหมือนแบบว่า เราเราคนพุทธเนาะ พอคนพุทธเนี่ยก็จะรู้ว่านาคเป็นยังไง นาคแต่ละภาคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแต่งตัวไม่เหมือนกันแล้วอันนี้นาคแบบว่าเหมือนเป็นนาคที่แบบที่เคยเห็นนาคที่เหมือนเหนือเหนือไม่หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะที่เขาจะขี่ม้าแล้วก็ทำผมแบบเนี้ยน่ากลัวมึงอันนี้น่ากลัวจริง
ใช่ อืม
อืม เนาะมันมีตั้งห้าภาคแล้วเนาะแล้วก็
อืม ดูดิฉันกลัวอยู่เลย
ไม่ อ่าอ่าเออรู้สึกอย่างนี้
<laughs> อืม ส่วนเราอะตอนที่เราดูตอนกลางวันอะคือคืออย่างที่บอกเมื่อตอนต้นคลิปแชมป์ไปวันที่เขาแห่แล้วก็แถลงข่าวซึ่งมันจากกลางวันกลางวันร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นที่โล่งๆมีคนเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ว่ามีมีทำแบบว่า เปิดกล้องหน้ากับกล้องหลังดู react ตัวเองวันนั้นอยู่นะแต่ก็วันนี้คือมาดูเต็มๆตอนนั้นคือโคตรได้บรรยากาศเลยอะแล้วก็จำว่าเป็น
อืม
พี่นาคมีมาห้าภาคคำถามมีคนชอบถามด้วยว่าทำไมทำหลายภาค
อืม
อันนี้กล้าพูดเลยว่าไม่ซ้ำเหมือนอย่างที่พี่วอพูดกับสองคือภาพสวยขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สามคือนักแสดงแต่ละคนโตขึ้นอ่ะเพราะโตขึ้นอ่ะอาวุธเขามันเยอะอาวุธเยอะขึ้นเขาก็จะแบบคมในการเล่นอ่ะ
อืม อืม อืม
อยากรู้หรือยังว่าพี่นาคเป็นใครเพราะตอนนี้เขาเฉลยแล้วเราก็บอกเธอได้
อืมอยากรู้ว่าเป็นใคร
ให้เธอทายก่อน
ให้แบบ ออกาศเนาะ
อ่าออกเคยเป็นแล้วอ่า
อ๋อ
นี่คือเด่นคุณ เงาเน่
อ๋อน่ากลัว
แล้วหุ่นเดี๋ยวถ้าตอนล้างมาแล้วหุ่นเขาจะมีโปสเตอร์แบบพี่นาคแบบเป็นผีกับเป็นพี่นาคที่ที่หล่อๆโอ้โห
อ๋อเด่นคุณ
lean มากๆเหมือนเหมือนน้องน่าจะฟิตหุ่นมาเพื่อทำภาพยนตร์ด้วยแหละ
อื ม อื
เออแล้วหุ่นดี
ม น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวจริง
ก็ ถ้าเป็นส่วนตัวชำนะเป็นคนกลัวผีก็จริงแต่มันก็อยากดูอ่ะเพราะว่าเขาตั้งใจทำมากอ่ะและที่จริงฉันว่านะมันเป็นหนึ่งหนังไทยที่ เป็นหนังผีไทยดีกว่าที่คนทั้งคนไทยอ่ะดูแล้วก็สนุกแต่คนต่างประเทศจะได้มาเรียนรู้ด้วยว่าอ๋อมีผีไทยอย่างนี้ด้วย
อืมอืมแล้วก็มีเป็นแฟนเขามีแฟนคลับเขาแหละพี่พี่นาคอ่ะ
อืม อืมอืม
เออก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนรอไม่ว่าจะเป็นแบบ โอเคมันมาภาคห้าแล้วอาจจะมีภาคหกเจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนพ่อพ่อนาคพี่นาคไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืมอืม อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าเป็นใครในภาคไหนจะน่ากลัวขนาดไหนมันก็ก็ต้องน่ากลัว advance ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
คำว่านะความ
อืมไม่งั้นไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้ถึงห้าภาคมึงสองภาคก็ไปแล้วถ้าถ้ามันไม่โอเคนะ
อืม
อืม
ความสนุกแต่ละภาคมันต่างที่ว่าการเล่าเรื่อง
เห็นมันเป็นภาคหน้าแหละภาคเหนือ
อ่าอย่างเงี้ยภาคห้าอะไรที่พี่วอนพูดเลยว่าแล้วมันจะเป็นยังไงคือมันการเล่าอ่ะมันจะแตกต่างไปเรื่อยๆทีเนี้ยคนอย่างเราเป็นคนดูก็อยากรู้ว่าเออเรื่องละรอบนี้จะเล่าแบบไหนแล้วยิ่งผู้กำกับอ่ะคือพี่ไม้ปรบมือพี่ไม้ก่อนพี่ไม้คือตัวจริงก็คือแบบว่า
อืม อื ม อื ม
ยังวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะแล้วก็วันนั้นที่หน้างานแกก็บอกแล้วว่าภาคเนี้ยอาจจะไม่มีแค่ความน่ากลัว อาจจะมีเรื่องครอบครัวเข้ามาด้วย
อ
โอ้ยื
ม
ก็อาจจะทั้งกลัวแล้วพอมีน้ำตาเธอ
อืม
แล้วขึ้นชื่อยี่ห้อไฟสตาร์ด้วยนะ
อื
เออแต่
มก็หนังผีเขาเขาก็ดีอยู่
พี่เอ็มยังพูดว่าไงปะ นอกจากบุญชูที่มีหลายภาคแล้ว นี่แหละคือจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณจะต้องดูอีกหลากหลายภาค
อื ม อืมเดี๋ยวพูดถึงบุญชูก็คิดถึงเนาะ
อืมคิดถึงเหมือนกัน
แบบต้องแบบว่าเสียงเนอๆหน่อยอะไรเงี้ย
เด็กๆที่ไม่รู้จักบุญชูสามารถไปย้อนดูได้ บุญชูคืออีกหนึ่งหนังอมตะของค่าย Five Star นะครับอ่ะทีนี้กลับมาเรื่องของดารานำแต่ละคนมางดีกว่า
<laughs> อืม อืม
ถ้าพูดถึงเด่นคุณ พอมาเป็นพี่นาคพี่บอกก็อึ้งแล้วใช่ไหม
อืมอืม
รู้จักเด่นคุณได้ยังไง
ดูละครช่องสาม
อ่า
อืมเขาก็เป็นพระเอกเนาะอืมครับ
เออเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน แล้วก็จริงๆไม่ได้มีแค่เด่นคุณในเรื่องนะครับ ก็จะมีพี่มีนด้วยพี่มีนก็ถ้าเป็นในอดีตเราจะรู้จักพี่มีนในฐานะของ
อืมซีรีส์ซีรีส์วาย
ดาราวายเนาะแต่ปัจจุบันนี้คือเขาหลากหลายมาก
ใช่มีนเก่งมากน่ารักนิสัยดี
เออ ตอนทำงานด้วยกันเป็นไงบ้าง
น่ารักมาก
อืม
น่ารักน่ารักแบบน่ารักน่ารักพูดจาเพราะพูดเพราะเป็นเด็กธรรมะมีธรรมะคารวะอะไรแก๊งแก๊งนู้นแก๊งแบบ
อืมอืม
มีแปลนใดๆอะไรเงี้ยน่ารักนิสัยดีสนุกสนานใช่ครับพูดจาดีครับ
อ่า ฮะ น่ารักทั้งคู่เออ ฝั่งของพี่เอมพี่เอมยินดีด้วยนะครับ ในในวันที่เราเคยร่วมงานด้วยกันในอดีตแล้วพี่วอตั้งแต่ตอนพี่วออ่า ให้พี่เอมกับพ่อเอื้อมาเป็นแดนเซอร์ก็จะเปิดตัวเนาะ
ใช่ใช่
ในสมัยนั้นเขายังไม่ได้มี Socialcam อ่ะเออแล้วมาถึงวันนี้คุณเก่งมากคุณเก่งมากแล้วก็แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอดอลในด้านของคนที่เป็นตัวเองมากๆ
เออ เก่งมาก อืมอืม
เออแล้วแล้ววันนั้นอ่ะขอขออนุญาตเล่าให้ฟังเลยว่า สิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือ เขาบอกทุกคนในโซเชียลว่าให้ไปดูหน้างาน เพราะหน้างานเขามีวงพี่นาคแบนด์เว้ย
อื
ลุงพี่เอมร้องเพลง
ม
น้องต้าร้องเพลง น้องเจมอ่ะพี่เจมอ่ะเล่นกีตาร์แล้วก็ เอ่อน้อง PondKhunnaphat ก็เล่นกีตาร์แล้วมือกลองเป็น
อืม อืม
เอ่ออุ้ยเราลืมอ่ะทุกคนมาขายหน่อยพี่มือกลองอ๋อพี่เทปอ๋อ
อืม
ก็คือเป็นเป็นน้องๆนักแสดงในสังกัดของไฟสตาร์เออนี่แหละคือเซอร์ไพรส์ที่วันนั้นเขามาร้องเพลงกัน
อืม
โดยที่เลือกทั้งเพลงของพี่นาคแล้วก็เอาเพลงของตัวเองมาด้วยอย่างอย่างอย่างพี่เอมก็จะเป็นไม่มีใครเก่งเหมือนแม่มึงละอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เพลงอื่นๆมาด้วยอะไรเงี้ยพี่ต้าก็เอาเพลงตัวเองมาด้วยเหมือนกันเออแล้ว
อืม อืม
ต้าล่ะรู้จักต้าจากอะไร
เอ่อซีรีส์ซีรีส์พี่เตียเน
พี่จะตีนะเน ยเออ
ยอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าแล้วก็ได้ทำงานอีเวนต์ด้วยกันน่ารักมากนิสัยดี
เป็นไงบ้าง ยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอในงาน
สไตล์เขาจะเป็นเอ่อเด็กแบบว่า เด็กอินเตอร์อะไรอย่างงี้นิดนึงคุณหนูคุณหนูแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าติดดินน่ะ
อ่า เป็นศิลปินอะเนาะ เป็นศิลปิน
เออหน้าตาหน้าตาอินเตอร์
มีมีความเป็น artist เป็นแรปเปอร์เป็นแรปเปอร์
หน้าตาอินเตอร์แต่ง่ายเป็นคนง่ายๆสบายๆ
อืม
ตั้งใจทำงานนิสัยดีหล่อ
อ่าหล่อจริงหล่อจริง
อืมครับ
ฉันเจอแต่ในงานแต่ไม่เคยทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ พี่เอ็มเราคุยแล้วเนาะพี่มีนคุยแล้วอ๋อพี่ปอนอะเคยเจอไหมหรือน้องปอนน้องปอน
เคยพี่พี่ปอนเคยเคยดูในโซเชียล
น้องปอนคุณพัฒน์ น่ารักเนาะ
เขาดังเขาดังคนนี้
ช้ำโดนเอ่อ น้องปอนตกได้จากอะไรรู้ไหมตอนนั้นเขาทำผมแดงๆส้มๆแล้วเขาเปิดช่องเขานี่แหละเนี่ยแล้วเขาก็ร้องเพลงใจร้ายซึ่งเป็นเพลงของอิลสลิกอิลสลิกที่เราที่ร้องทีหนึ่งที่คูเมืองอ่ะเออแล้วน้องก็ทำให้คนฉันว่าคลิปนั้นทำให้คนรู้จักน้องเยอะฉันก็โดนตกแล้วก็ล่าสุดฉันเอาคลิปน้องในงานไปลงแล้วก็ใส่เพลงเนี้ยที่น้องร้องเลยนะ
อ่า
เออก็มีแฟนคลับน้องมาคอมเมนต์กันเยอะเลย น่ารักมาก
รอรอรอ
โอ้แล้วก็มีธรรมชาติธรรมชาติก็คือที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นหมอผีอะพี่วอเห็นเขาในโซเชียลจากอะไร
อืม แต่ TikTok แล้วก็ทำงานทำงานด้วยอะไรอย่างงี้
<laughs> เออได้ทำงานด้วยกันนี่เออเออเออจริงเขาน่ารักเนาะเป็นคน entertain อ่ะ
เขาเป็นคน เออ energy เยอะอะไรอย่างงี้ตอนทำงานนะตอนทำงาน
อืม วันนั้น วันนั้นทำพิธีกรอ่ะเขาคือหนึ่งคนที่ทำให้บรรยากาศในงานอ่ะมันเขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมคือช่วยพิธีกรด้วยอ่ะเออมาตั้งมาเต้นมาอะไรอย่างเงี้ย นนลาคุณ Intanont
นนท์เป็นคนน่ารักมากนนท์เคยทำงานเคยเคยทำเรียลิตี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า
อืม ด้วยกันด้วยกันเลยจำด้วย อยู่ในรายการด้วยกัน
เป็นคนเก่งเป็นคนเก่งมีความสามารถ
อยู่ทีมเดียวกันนี่อยู่ทีมเดียวกัน
แล้วเขาเขาไปอยู่ถึงจุดตรงนี้ได้คือแบบว่า มันไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าเขาเป็นคนเก่ง
อ่าใช่ใช่
อืมแล้วก็น่ารักเจอกันทักทายอะไรเงี้ยดีครับ สมสมแล้วที่เขาดัง
ใช่จะพูดต่อยอดจากพี่วอเลยว่าเขาเป็นคนสุจริงๆกล้าพูดเลยนะว่าเป็นคนตลกแค่ไหนแต่หลังกล้องเขาเป็นคนสุภาพมาก
ใช่
และเป็นคนน่ารักมากแล้วก็สัมมาคารวะดีมากอย่างวันนั้นที่ฉันไปทุกงานที่เจอกันอ่ะทั้งที่เราเป็นพิธีกรหรือทำในอีเวนต์เนาะหรือวันนั้นที่เราไปดูเฉยๆอ่ะน้องอย่างนี้เลยแบบดีพี่แชมป์อะไรอย่างนี้เลยแล้วก็
อืมจริงๆน่ารักนิสัยดี
น่ารักน่ารักมาก
แล้วเขาสามารถทำให้คนยี่สิบคนแบบที่อยู่อย่างเงี้ยมารวมกันหรือรักหรือรักรักกันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยดีได้ดีมากอะไรเงี้ยอืมเขาเป็นคนเก่ง
อืมอืม เป็นคนเก่งนี่แหละมันมันคืออะไรที่ทำให้เขาเป็นวันนี้ได้มันคือตัวเขาเต็มๆเลย
ใช่เก่งมาก
เก่งมาก แล้วก็ มีใครอีกนะอ๋อถ้าพี่เจมเราอาจจะเห็นตามงานเพลงเอ้ยเขาเรียกว่า ซีทั้งซีรีส์ทั้งหนังวัยรุ่นเนาะที่ของไฟสตาร์ฉันก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้คุยจริงจังอ่ะแต่เขาน่ารักแล้วในเรื่องนี้เขาเล่นเป็น เพื่อนบอลลูนไงเขาเป็นเพื่อนกับเอมอ่ะเป็นแค่คำว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกที่เราเห็นเขาเป็น
อืม
แอล จี บี ที
อืมใช่
เนาะเขาพลิกบทบาทเนาะตั้งแต่ภาคแรกอ่ะ ซึ่งเล่นเก่งเนาะ
แต่เขาก็ เขาก็เล่นสนุกอ่ะ
เล่นแล้วเหมือนเลยเนาะ
เป็นตัวเป็นตัวจี๊ดอยู่เป็นตัวจี๊ดอยู่เขาเล่นกับเอ็มนี่คือมันนะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเล่นได้นะแต่ก็ถือว่าเก่ง
เขาคือนักแสดงไงมึงอืม
แล้วนักแสดงเก่งมากเก่งมากเก่งมากแล้วก็ อ่ะมาดูรุ่นใหม่ๆบ้างอ่ะรุ่นใหม่ๆบ้าง น้องเนนอ่ะน้องพีเมียพี่วอเคยเจอน้องในงานเด็กไหม ฉันไม่แน่ใจว่าฉันเคยเคยเคยส่ง
พี่เมียคือคนไหนนะ
ที่เป็นเนนอ่ะ
ไม่ใช่คือในใน character เขาเป็นแบบไหนนะปกติอะ
กวนๆเต้นๆเป็นเล่นเป็นพระเอกตอนเด็กหลายเรื่องมากเออ
อ่าไม่เลย ต้องดูต้องดูหน้าชัด
พี่วออาจจะเคยเจอน้องในงานเด็กแต่ว่าเด็กมันเยอะมากเป็นร้อยในสมัยก่อนอ่ะเออส่วนแชมป์อ่ะฉันเจอน้องเมื่อประมาณเต็มๆน้องประมาณสี่ปีที่แล้ว
ๆอืม
ประมาณสี่ปีที่แล้วอ่าใช่ใช่สี่ปีที่แล้วโหเป็นเด็กอายุห้าหกขวบที่โคตรเก่งอ่ะแล้วก็ กล้าพูดเลยว่าพ่อกับแม่สนับสนุนน้องแล้วน้องก็เป็นคนเก่งอ่ะมันเลยทำให้เขายิ่งเก่งและสัมมาคารวะดีมากแล้วก็เป็นเด็กที่ชอบเต้นชอบร้อง
อืม อืม
เอ่อ acting ทางหน้าเขาเรียกว่า มันชัดอ่ะเขาคือชัดมาก
เขานักแสดง
สมแล้วที่น้องจะได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของน้องและครอบครัววันนั้นฉันไปคือฉันไม่รู้เลยพี่วอว่ามีงานแถลงข่าวแต่แม่น้องอะโพสต์เราเป็นเพื่อนในเฟซไงเราก็เลยตามไปจริงๆจะไปดูผู้ชายที่แหละแล้วก็ปรากฏว่าไปดูน้องด้วยแล้วชวนน้องเต้นวันนั้นน้องเต้นเจ็บนิดๆด้วย
อืม อืม
ซ้อมแค่ไม่เกินสองนาทีแต่เต้นเก่งกว่าเธออีกอะเอาต้องเก่งกว่าอยู่แล้วแหละเป็นวัยรุ่น
อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่งเมื่อกี้พี่วออาจจะจำไม่ได้
เยอะมาก
อ่าเขาบอกว่าเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับ
มึงอะ
ครอบครัวใช่ไหม เธอจำงานเทมได้ไหม
ทำได้
ที่เธอเอาเด็กๆวายจูเนียร์มา
ใช่
โดยโดยที่ให้ฉันไปจัดหาน้องๆอ่าในในงานเด็กอ่ะมาส่งมาให้พี่วอเลือก
อ่าอ่า อ่า
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือน้องปิติที่โดนลูบหัวเมื่อกี้ แต่ก่อนเขาเป็นเอิร์ธ แต่ก่อนเป็นเอิร์ธตอนเด็กอ่ะแล้วแต่ก่อนนี่แต่ก่อนต้องอุ้มใช่ไหมพี่วอต้องอุ้มอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
โตแล้ว
เออ
แม่น้องก็เป็นเพื่อนในเฟซอยู่ยินดีด้วยลูกยินโอ้ยยินดียินดีด้วย
โอ้ ดีครับ
เรา น้องโตมาทันให้เราได้ react
อื
หรือเรายังอยู่ให้น้อง
ม
หรือยังไงวะนั่นแหละประมาณนั้นประมาณนั้นก็ยังมีคนเก่งเยอะมากในเรื่องนี้นะครับก็อ๋ออีกคนนึงน้องกาโต้ที่เป็นดาว TikTok
อ่ะ
อ่าซึ่งเดี๋ยวอนาคตจะมีงานของพี่ไม้เพิ่มอีกเรื่องหนึ่งที่เล่นกับโฟร์ด้วย
อื มเอาละ
เออ ใช่ที่ที่มีโฟร์กับมี โอ้ลืมอ่ะมีหลายคน <laughs> มันหลายคนมากเอาประมาณนี้แล้วกันอ่ะแต่เอาเป็นว่ายินดีกับทุกคนที่ได้อยู่ในโปรเจกต์ของพี่นาคห้าแล้วกันครับแล้วขอให้
ก็ไปดูเนาะวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สามมีนาคมนี้นะครับอย่าเชื่อแค่ภาพเห็นต้องไปดูหนังของจริงแล้วประกันว่าน่ากลัวแล้วก็มันแน่นอนแล้วอาจจะมีน้ำตาพี่มีนพูดแล้วว่าน้ำตามาแน่
เออเหรอเหรอเหรอ
อืม พี่มีนย้ำต่อจากพี่ไม้เลยว่ามีน้ำตาแน่แล้วก็เพลงอ่ะมีเพลงประกอบที่ร้องโดยสไปสไปที่มาจาก The Rapper อ่ะเธอ เออพี่ไม่มีลุยวิตองอ่ะคุณคุณไหมเออนั่นแหละน้องก็มาโตเป็นหนุ่มแล้วเหมือนกัน อืม มันท่วมท้นเอาวันนั้นไปวันนั้นไม่ได้ไปหาแค่พี่เมียวันนั้นอยากไปเจอผู้ชายหลายๆคนด้วยก็ได้เจอครบหมดเลย
อืมโอ้โห ปรบมือให้แชมป์เลยนะครับเฮีย
ที่
พูดเก่งชิบหาย
<laughs> อ่ะฝากกันด้วยกับช่องของเราช่อง
หกสิบสี่
หกสี่ Million Channel นะครับ
Million Channel นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์เพลงอะไรที่เราชอบตรงกันเราก็จะมา react ให้กับชาวช่องได้ดูกันนะครับ
คนไหนเป็นแฟนของด้อมอะไรก็ตามที่อยู่ในเรื่องนี้
ผมจะ bye bye
คือคือด้อมเยอะมากมามาขายเมนตัวเองกับสองคือมาให้กำลังใจนักแสดงกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากมา subscribe ช่องเราด้วยนะครับอยากได้เพื่อนเพิ่มจะครบปีแล้วนะ
อืมอืม โอเคครับ มาแล้ว bye bye แล้วครับ
อืม
bye bye ครับฝากด้วยครับ
บ๊ายบาย
หยุด หยุด หยุดทำพี่ผมได้แล้ว พี่มึง มีแค่กู
อีพี่นาคแต่ละรอบเนี่ยกูว่ากูไหว แต่อีรอบนี้กูเอาไม่อยู่จริงๆ
พวกเราไปทำอะไรให้มันเหรอคะ มันถึงจะฆ่าพวกเราทุกคนขนาดนี้เนี่ย
เพราะพวกพี่เป็นเพื่อนผม
เนนเนนพอจะมีคาถาหรือแบบอะไรที่มันไล่ผีได้ไหมคะ มีไหม
เนนไม่มีหรอก แต่น่าจะมีอยู่คนนึงสามารถช่วยพวกโยมพี่ได้
หนึ่ง เชื่อได้จริงอะ
ดูยังไงก็มิดอีเนี่ย
ไอ้ดำ เคลียร์พื้นที่